ค่ะเราจะลองลงน้ำดูนะคะ ว่ามันจะหนาวขนาดไหนนะคะ มาลองดูกัน อุ้ย เจ็บว้าย โอ้ย ไม่ไหวแล้วค่ะโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยขาชาแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว โอ้ยมันเย็นมากค่ะ เย็นมากๆ ไม่ไหวค่ะ ลงไปหน่อยเดียว ตายแข็งตายค่ะ ท่านผู้ชม แข็งตาย โอ้ยเท้าชาเลยค่ะ ลงแค่หน่อยเดียว ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เนี่ยจ้ะ โอ้ย ถ้าแช่นานๆนี่ตะคริวกินแน่เลยค่ะ เนี่ยดูค่ะ อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหิน เจ็บค่ะเจ็บ โอ้ยตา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 ย โอ้ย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  มีสาหร่ายด้วยนะคะ ไม่รู้กินได้ป่ะสาหร่ายเหมือนบ้านเราเลย น่าจะกินได้ค่ะ โอ้ยขอใส่รองเท้าก่อนนะคะ โอ้ยพระเจ้าจอร์จ พระเจ้าพระเจ้า โอ้ยเจ็บตีนจัง อุ้ย ก้อนหินค่ะมันเป็นก้อนหิน โอ้ย ทดสอบความแข็งแกร่งค่ะ ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว ขอบายบายค่ะ เย็นมากเลย โอ้ใจจะขาด เท้าชาเลยค่ะ ทุกคน เย็นมาก เย็นจริงๆ แต่วันนี้แดดดีค่ะ แดดดีมากๆจ้ะ แดดดี โอเคจ้า แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ไหวละเท้าเริ่มชาแล้วค่ะ ลงไปแค่นิดเดียวเองอะ่ะ ไม่ได้ลงนานไม่ถึงนาทีมั้งคะ ถ้าเป็นนาทีสองนาทีนี้น่าจะแข็ง อย่างนี้ไม่ต้องยากเลยค่ะ แข็งตายเลย แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ